สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อของเรา เราจะพามาเบิ่งกิจกรรม ก็คือกันกับของไทยหั้นล่ะ กิจกรรมก็เลยบ่ได้ต่างกัน แต่ว่าอันนี้ มันมีอันนี้มาให้เฮาเล่นอีกแล้ว แชร์ก็บ่ได้ นี่ มันมีลูกแก้วมาพร้อม สิ่งที่เฮาสิได้ เกียโร เกียโรส ได้หยังวะ ใจก็อยากได้นี่แหละ โอ้ บ่รอด มีหยังแหน่วะ ของเฮาวะ ให้ได้ดวงวะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มีหินหยังแหน่ของเฮา มีหินฮีโร่ ฮีโร่สี่ ปีศาจหนึ่ง แล้วก็เลือกได้อีกบ่ มีหีบเลือกบ่ บ่มี หีบเลือกบ่มี ตัวหยังแหน่วะของเฮาวะ ฮีโร่ แฟง กระบองบ่วะ กระบองเหล็ก มีกระบองเหล็ก แล้วก็กระบองเหล็ก ดีสุดมันก็กระบองเหล็กตั๊ว ฮีโร่แหม ได้ที่ไสล่ะ กิจกรรม เบิ่งรางวัล ดีสุดฮีโร่ในนี่บ่ แฟต แฟตบ่เอา กระบองเหล็ก กระบองเหล็กตัวเดียว ที่ว่าแจ่มๆ กว่าหมู่เลยกับคิง อ่ะ เบิ่งฮีโร่ซัพพอร์ต ซัพพอร์ต นี่ ซัพพอร์ต เดือนนี้เป็นคิงยูอา ดีอยู่เด้ คิงก็เลย เบิ่ง เศษแร่คิงเนาะ อาวุธคิง โอ้ แม่นอาวุธคิงอยู่พี้ อาวุธคิง 700 เศษคิงพร้อม ฮีโร่ซัพพอร์ตคิงยูอา อันนี้มาเบิ่งเฮาสุ่มหยังไปแหน่แล้ว ตัวม่วง ตัวม่วงที่เฮาสุ่มไปแล้ว 65 สิ่งที่เฮาต้องการคือพี่ดำ เพราะว่าต้องเอาเป็นฮีโร่ แต่ว่าแทงท็อปเล่นดีอยู่เด้ เล่นในคอเด็กแจ่มอยู่ แทงท็อปก็ได้ แต่ว่าบางทีมันมีสะท้อนเนาะ เอาแทงท็อปบ่วะ แต่ก็ดีอยู่ พูดถึงก็ ซอมบี้ก็ ซอมบี้เอาปลดพาสซีฟ เอาปลดสเตตัสของไอ้เด็กก็ได้ แต่ว่าดำกับแทงท็อปนี่ล่ะ ก็ลังเลอยู่ แต่ว่าดำก็ดี แทงท็อปก็ดีจั่งซี้นะ ซอมบี้ก็ได้ มาปลดสเตตัส นี่ ปลดตัวนี้ นี่ แล้วก็เด็ก เด็กก็ยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่ เด็กก็อยากปลดอยู่สเตตัส 150% ทะเลลึกรีเทิร์นมาก็อยากปลดอยู่เด้ อยากเอาอยู่ ก็เสียดายอยู่ เออ มาได้แล้วเว้ย โลเฮ็ดสอง ฟุบ ตูมเข้าไป ชู เพิ่มมาอีก 10,000 ประมาณนี้ เอ้า โอ้ โกเค็ตสึ อ๋อ มันต้องได้สามตัว ปลุกตื่น อันนี้ฮอดสามตัว ดาวม่วง หนึ่งม่วง ปลดอันนี้ มันฮอดสามตัว เขาสิปลดโล่อมตะได้ อ่ะ เบิ่ง กิลด์เฮาก็ กิลด์เราก็ยังคงกิลด์เดิม ที่เขาสิเตะเขาออกแล้วก็คือเก่า แล้วก็เข้ามาคือเก่า เพราะว่าข้อยหยาบข้อยมึนเนาะ มาเบิ่ง โอ้โห 90 ล้านละ อันดับหนึ่ง มีฟูบุกิ ครบทุกตัว ครบทุกตัว เด็ก โกเค็ตสึ ยุง ทีมเมตาเลยตอนนี้ ทะเลลึก ฟูบุกิ เกิน เกินไปละหัวหน้า 90 ตัวอื่นก็ 40 อันนี้ 40 ยังบ่ทันได้มียุงตัวนี้ เออ มันยังบ่มีฟูบุกิ เติมอยู่แต่เติมบ่หลายคนนี่ คิดว่า ยังใส่โซนิก UR อยู่เด้ แต่ว่าโซนิก UR ดีกว่านั่นเด้ มันก็ดีกว่าไอ้หยังเกาะ ดีกว่าที่ตรงที่มันตัดลูกไฟ ไอ้มันลบลูกไฟซอมบี้แมน อื้อหือ ความไว 1,400 HP ความเร็ว เซตพลังไฟตัวนี้ โจมตีความเร็ว โจมตีความเร็ว HP นี่ HP ความเร็ว HP ความเร็ว เซตพลังไฟ โบนัสสปีดสามแถว HP แล้วก็ป้องกัน บวกความเร็วอีก 50 โอ้โห เกิน เกินไปละ เกินไปละ อันนี้มีเลือดสองแถว ป้องกัน 8% แล้วก็อาจจะเป็นโจมตีเรืออัตราครินี่ล่ะ พาร์ท 2 อีก ซอมบี้แมน พาร์ท 2 โคเค็ตสึพาร์ท 2 โอ้ เด็กพาร์ท 3 ยุงพาร์ท 2 ทะเลลึกพาร์ท 2 2 ฟูบุกิพาร์ท 2 อีก โอ้โห ไอ้บอสกิว บอสกิวของแท้ ไหนเบิ่งดูล่ะ ลองกระชับมิตรเบิ่งดูจักบาท เร็วตัวเดียวพอ อันน่ะ ซอมบี้แมน โอ้โห แล้วลมหมุนติ้วๆ วะ ชู เอ้า จากสถานะน้ำแข็งแหม อุ้มเข้าไป โอ้ ติดสถานะลม ไป หวดหน้า อุ้มเข้าไป ไล่โจมตี ยุง ระเบิดแฮงบ่แฮง ตูม 27 ล้าน กองวกยวก หมัดราชาทะเลลึก ฟุบไป อาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ ตูม โอ้โห เกินไปหัวหน้า เอาของแท้บัดนี้ ฟุบ จูด ตูม จักเท่าใด นะ ฟูบุกิ ถ้าเป็นสถานะน้ำแข็งมันงามเลยเด้เนาะ อันนี้ซื่อๆ อยู่ ลมหมุน ชูเข้าไป สถานะมันบ่ โอ้ มันบ่แจ่มเลยวะ บ่งามเลย ฟูบุกิ ขี้กระตึก จากที่มันว่างามๆ เนาะ ตอนที่มันมาเป็นสถานะน้ำแข็งนะ อันนี้เป็นสถานะลม โอ้ย บ่แจ่มเลย ฟูบุกิ แต่ว่ามักทะเลลึกว่ะ โหดดี <laughs> จัดซะบ่เหรอ 120 ใบนี่ เนาะ มี เพราะว่ามันบ่มีหินแล้วเด้ มันบ่มีหินละเสี่ยงบ่ได้เด้ บ่ได้ดวงดีปานนั้นเด้นี่ ฟูบุกิ ตอนนี้เฮาคือ เฮาขาดตัวดาเมจ ตัวดาเมจก็คือทะเลลึกตอนนี้ แล้วก็ฟูบุกิอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวดาเมจเนาะ คันเฮาได้ทะเลลึกมาอีกนี่ก็แจ่มเลยเด้ แต่ว่าฟุคุ้มอยู่เด้ คันผู้ใดเปิดฟุเนาะ เปิดฟุแม่นบ่ นี่ ตอบแทนจำกัดเวลา โอ้ อันนี้มันสุ่มนี่หว่า อ๋อ อันนี้มันสุ่ม ถ้ามันเปิด 60 ใบสิได้ตัวดำสาม อันนี้ห้า 240 ใบอีกได้อีกห้า หินเลือก อันนี้ โอ้โห ลูกแก้ว อันนี้ก็ลูกแก้ว อันนี้หิน จั่งซี้นะแม่ เข้าไปแต่ตัวเลือก นี่ 50 ใบได้ฟูเอดา มาปลดฟิกเกอร์เนาะ ได้หินพัฒนาอีกอันหนึ่ง จัดซะบ่เหรอ อย่างน้อยก็ได้ฟูเอสอาร์นะ มา เสี่ยง เอา เสี่ยงไปเลย 50 ใบ 80 ใบ ไป ชุ ฟุบ ตูม ลูกแก้วออกมาก่อนเลย <laughs> ลูกแก้วมา ลูกแก้วมา โชะไปอีก 10 ใบ ฟุบ ขอลูกแก้วก่อนเด้อวะ ขอลูกแก้วก่อนเด้อเกม โอ้ ใบเดียว ใบเดียวก็เสียวได้ ไป ตูมเข้าไปอีก 30 ใบ ฟุบ ลูกแก้ว ฟุบ เงียบกริบ ไป โชะ ลูกแก้ว นี่เป็นหินเด้ นี่เป็นหินหักออกเลย หิน โอ้ หินนะสัตว์ ลูกแก้ว ฟุบ ฟุบ โอ้ย มี 130 50 ใบ 60 ใบ ฟุบ เอ้ย ลูกแก้ว สวย สวย เอา หินมาบัดนี้ หินอีกสองก้อน หินปะ หินพัฒนา หินพัฒนา ฟุบ โอ้โห โอ้ มันแจกพลุพร้อม ลืมคาว เอ้า แจกพลุว่าซั่น เอ้า มีทางไหนมาทางไหนเนาะ มีทางไหนเนาะ ตัวใหม่อีก โอ้โห โอ้โห ปลดฟิกเกอร์ ชูเข้าไป เอา มา ฟุบ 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 โอ้โห เงียบกริบ อีกสองอันพุ้นได้หินนะ มาอีกดู ขอหิน ขอหิน หินพัฒนา หินพัฒนา โอ้โห เกลือเน้นๆ เลยบัดนี้ บ่ได้แล้ว ได้อยู่ดอกนี่ อีกอันหนึ่ง หินพัฒนา โอ้โห ขาดอันหนึ่ง หินพัฒนาสองแล้ว กี่สิบอัน ไอ้ ชุ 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 โอ้โห 10 ใบสุดท้าย ไป เบิดพอดี เอ้า บ่ได้เบิ่งเลยว่าเราเปิดไปเท่าใด 130 บ่วะ โอ้ ได้อีกแปด แจ๋ว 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 ได้แปด เลือก มีหนึ่ง มีสอง โอ้โห 131 ใบวะ SR โอ้โห คันฟูบ่แจกนี่ตายพอดีเฮานะ คุ้มแล้วนี่ ปั่นทอนนี่ไป กาโล ปลดฟิกเกอร์อีกแล้ว <laughs> มา ตัว โอ้ย ขาดอีก ขาดหินพัฒนาอีกอันหนึ่ง กาโล เลือกรูปร่าง จักรพรรดิเด็กบ่วะ บริบาทแล้ววะ จักรพรรดิเด็กนี่ละ ชิบะบอม มันขาดได้จักใบวะ มีอยู่สาม ได้ซื้ออีกได้แปด เอ้า ได้บ่น้อบัดนี้เนาะ บ่น่าได้วะ คิดว่า โชะ หวังคันช่วงสี่ห้าใบน่ะมันมาน่ะ ไคอยู่ เอาเปิดให้มันเบิดซะ อันสุดท้าย ตูม เรียบร้อย บ่มา จะเก็บไว้เดือนหน้าก็ได้ เอาได้แล้วล่ะ อีก 50 ใบ ฟูบุกิเฮา ไปปลดฟิกเกอร์บัดนี้ โอ้โห สวยงามขนาดฟูบุกิ มา บ่เสียแฮงปานใด ได้อยู่ ปั่นได้ จากที่เฮาสิเสีย 300 เฮาก็บ่ได้เสีย ฟูบุกิแจก มันก็เลยได้แต่ต้นเกมเนาะ ฟูบุกิ ได้อาทิตย์หนึ่งที่มันเล่นได้ หมดส่ำนั้น อ๋อ มีทนายอีกตัวหนึ่ง กาโร่ โอ้โห กาโร่ โอ้โห ใหญ่จัง บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว มา กาโร่ปั่นก่อน ปั่นกาโร่ก่อน ได้สองดาวอยู่ เพิ่มอีกจักหน่อยอยู่ พลังก็ได้ เอา ปลดล็อกพาสซีฟเป็นอมตะ จิตไม่ย่อท้อ แล้วก็มีทนายอีก ครบ มาอีก 50 เพชร อีกสองดาวได้อยู่ สองดาว เอ๊ะ แต่ว่าเมทาไนท์ เอดาบวกก็ดีเด้ มักมันสตันตัวเดียวหั่นล่ะ อาวุธสามดาวสตันสี่ตัว หนักอยู่ หนักมันแฮง บ่แม่นมักมันสตัน เรียบร้อย โอเค ก็จะประมาณนี้ เฮาขาดหินอันหนึ่งก็ได้มื้อใดล่ะค่อยเอา ถ้าเบิ่งอีก โอ้ย ได้อีกใบหนึ่งนี่หว่า จบ 140 บ่น้อ ออกใบนี้แล้วคือแจ่มเลยเด้ หินพัฒนานี่ หินพัฒนา ฟุบ ชู หินพัฒนา โจ๊ะ ฟุบ เรียบร้อย <laughs> มิดจัดเลย เอาเลือกก่อน เอาเลือกให้ฮีโร่อันหนึ่ง โอ้ บ่แม่น มันอยู่พุ้นเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อของเรา ว่าสิมารีวิวกิจกรรมว่าซั่น 6 หยวน กิจกรรมก็เอาไว้ก่อน คือกันล่ะกับไทยก็เลย กิจกรรมเดียวกัน อันนี้เราก็สิแลก อันนี้เก็บไว้ถ้าแลกไอ้นี่ พวกไอ้รูนสีทองนี่ก่อน กะมันสิมีตัวใดแหน่วะ ไอ้พวกไอ้นั่นนะ 137 อีกสามใบ 140 โอเคครับ ไปแล้วครับ